สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับมันตาพา อันนี้มันตากินทีมแพนด้าอยู่กับถูกมาเป็นสองค่ะ
วันนี้เราอยู่ในรถกัน ทำไมวันนี้มาเปิดคลิปในรถคะเนี่ย
วันนี้มีปาหมีแม่เอ๋แล้วก็พี่เชียงใหม่ไม่ได้มา
<laughs> หนูมันตาค่ะ วันนี้วันหยุดใช่ไหมคะ
ใช่
วัน Family Day วันหยุดค่ะ วันหยุดลา เราก็จะออกไปหา คาเฟ่
กิน
กินกันนะคะ ก็ ตอนนี้ ก็หนูมันตาบ้านหนูมันตาอยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปหาอะไรกินกันแถว
ที่ท่าม่วง
ท่าม่วงนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องว่ายังไม่มีจุดหมายค่ะ เดี๋ยวจะไปวนหากันว่าร้านไหนน่าสนใจ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามตามตามหนูมันตาไปดูนะคะ ว่าหนูมันตาจะเลือก ไปนั่งคาเฟ่ไหนวันนี้ ตามไปตามไปเลยค่ะ
ไปกัน
โอ้
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม
ในที่สุดเราก็เลือกมา มีนาคาเฟ่ค่ะ
นาเพื่อนหนูเลยแม่
ค่ะ
แต่มีนาเพื่อนหนูอ่ะ
ใช่ คุณผู้ชมที่เคยมามีนาคาเฟ่ช่วงที่เปิดแรกๆนะคะ ตอนนี้แม่แนะนำให้มาซ้ำค่ะ เพราะว่าเขาต่อเติมเพิ่มขึ้นมาใหม่อีกหลายโซนเลยค่ะ บางโซนเนี่ยต่อยื่นออกไปกลางทุ่งนานะคะ ทำให้แบบสัมผัส ธรรมชาติได้ใกล้ชิดมากขึ้นค่ะ โซนนี้นะคะเมื่อก่อนก็ไม่มี มีเป็นที่นั่งชิลสบายมาก โซนนี้ก็ต่อเติมเพิ่มขึ้นมาค่ะ ยังไงแวะมากันนะคะ
นี่ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลย ทางไหนอะแม่
เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนนะคะเขามีโซนข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวข้างบนกันนะคะ
ก็จะมีบันไดอยู่ทางซ้ายทางนี้ค่ะ เสียวอยู่นะคะจับมือคุณแม่ค่ะ
จับนั่นเลยค่ะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปโอเค
ถ้าเราเสียวให้จับมือคุณผู้ใหญ่หรือว่าคุณแม่นะคะเพราะว่า
ไม่จับราวบันไดไว้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะคุณแม่เพราะมีคนอื่นจับเด็กติดเชื้อโคโรนา
อ่ะ
แต่อันเนี้ยแม่ถ่ายวีดีโอให้หนูมันตาหนูมันตาก็ต้อง ถือหนู หนูไม่เป็นไรหนูจับอันนี้ก็ได้แม่ระวังด้วยนะคะ แม่จับราวบันไดสิคะ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
บรรยากาศนะคะร่มรื่น บรรยากาศนะคะร่มรื่นระวังตัวเองนะคะไปที่อื่นด้วยนะคะ ไป ในที่สุดเราถึงชั้นบนแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย ว้าว นี่ค่ะแม่นาย เออ
I love you.
อันนี้ค่ะ คุณผู้ชมมาดูนะคะ เดี๋ยวหนูไม่ได้นะคะลงไป แล้วไม่ หูหนูมาตาครับ กระโดดหนูมาตายังแบบไม่แข็งแรงนะคะ คุณผู้ชม ตามไปกันเลยค่ะ ค่ะเจ้าหญิงจะลงไปที่บอกค่ะ ขอนี้หนูมาตาใส่กันนะคะ กระโดดเลยล่าเลยทำของคุณมวยกับกระโดดเลยล่า
ค่ะ
โอ้ย หนูตาจะเปรี้ยวอ่ะแม่
จับไว้ค่ะจับไว้
จับเอาไว้สิจัง เดี๋ยวเราจะหนูไม่ไป ขอ พักอะไรคะแม่
ค่ะ
พักถ่ายรูปกับคุณพ่อเอาน้ำมะนาว เดี๋ยวหนูจะขอพักถ่ายรูปก่อนนะคะ ขึ้นมาบันหักบันไดไม่หักซะก่อน มาอุ้มหน่อย อุ้มหน่อย หนูจะดู อ้าวกลัว
กลัวอะไรล่ะ
อ้
ค่ะบ๊ายบายกัน
บรรยากาศสวยมากเลยหนูเนี่ย บีบไปแล้ว
อืม
นี่ดอกเข็ม ดอกเข็ม น้ำมะนาวค่ะน้ำมะนาวสดชื่นมาก อันนี้ที่มีนาค่ะ
ชามะนาว
อันนี้มีนาอยู่ที่
มีนาคาเฟ่
มีนาคาเฟ่ จริงๆหนูมันตาอยากไปคาเฟ่ดีเอ็น <laughs> แต่หนูมันตาชอบบรรยากาศอย่างนี้ หนีไปให้หมดเลย เดี๋ยวหนูวันตาจะให้ดูบรรยากาศนะคะทางหนูก็จะมีดอกเข็มแล้วก็ แล้วก็ต้นต้นกล้วย <laughs> แม่เอ๋เดี๋ยวให้คนพี่เขาไปดูดอกเข็มกับต้นกล้วยหน่อยค่ะ
ค่ะ
นู่นค่ะอยู่ทางนู่น อยู่ทางขวานั่นค่ะ หน้านี้ หนูไม่ตาหนูไม่ตา หนูไม่ตาพูดว่าหนูไม่ตา หนูไม่ตาก็จะกินน้ำมะนาวสดชื่น ไว้ เจ้ากระโปรงนี่
ว้าว
ทางโน้นก็จะมีวัดนะคะ
วัดถ้ำเสือ
อะไรนะ
วัดถ้ำเสือค่ะ
วัดข้างเสือ
ถ้ำ
ถ้ำเสือ
ค่ะ
Okay.
มันเป็นถ้ำยังไงคะสมัยโบราณ
มีถ้ำ ก็ที่วัดเขาอาจจะมีถ้ำไงมีถ้ำอยู่
เออเราไม่เล่าให้คุณผู้ชมฟังอะค่ะ
เล่าสิคะมันตาก็
เล่าสิคะ
อธิบายสิคะ
จะมีกี่วัดอะคะแม่ หนึ่งสองสามสี่
มีเจดี
ห้า
ย์
หกเจ็ดแปดแปดวัดเหรอคะป๊า
แล้วเดี๋ยววันหลังเราก็จะพาไป
ที่วัดถ้ำเสือ
ค่ะใช่ค่ะ
เราจะพาไปดูต้นกล้วยกับ ดอกเข็มป้าหมีช่วยหน่อย
ฟ้าโดน กินเข้าไปแล้วค่ะ
Okay. Yeah.
น้ำมะนาวสดชื่นมากค่ะ
ก็จะเห็นบรรยากาศร้าน คาเฟ่ข้างๆนะคะ แต่ละร้านก็จะตกแต่งไว้ แตกต่างกันไปนะคะ มีหลายแบบหลายสไตล์ ได้บรรยากาศมากเลยค่ะ วันนี้วันพอดี
บรรยากาศรอบเลย
วันนี้มาช้าหน่อยมาเย็นแล้ว เหมือนฝนจะตกด้วยค่ะ แต่ว่าวิวก็ยังสวยนะคะ แล้วก็ลมพัด ลมพัดเย็นมาก เย็นสบาย ก็ได้อีก ความรู้สึกหนึ่งนะคะ
แล้วแถบโชคดีมากเลยได้มาลมเย็นสบายใจ
ใช่ ลมพัดเย็นมาก แดดไม่ร้อน มาตอนเย็นๆก็ดีนะคะ แดดไม่ร้อน เย็นตอนเย็นๆเนี่ย ร้านอาหารเขาก็ยังเปิดอยู่นะคะ
ได้ยินไหมได้ใจวันนี้
มีพิซซ่า มีก๋วยเตี๋ยว
เย่เย่เย่
มากินมื้อเย็น
เย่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 แทนผมวิบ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 แทนผมฮิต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 หัวผมแมงฟักจริงเลยมันจะเริ่มมาเยอะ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  แทนผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามา ไอ้เดินผมสวยครับมามันจะเริ่มมาเจ๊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 ตรงนั้นเขาเล่นว่าวด้วย
อืม อ๋อ บรรยากาศยิ่งดีนะคะ มีเสียงเพลงด้วยวิบวิบวิบวับ <laughs> เพิ่มบรรยากาศ
ค่ะ เอาแนะนำสุดขึ้นมา
ยูฮู
คุณผู้ชมคะ หนูมันจะบอกว่าหนูมันจะก็จะไปวิ่งเล่นกับแม่เองแล้วหลังจากนั้นก็จะทำแบบให้เร็วๆแล้วก็ใส่เสียงเพลงอะค่ะ แล้วเดี๋ยวให้ป้าหมีถ่ายให้ดีมันนี้มาค่ะ ตกน้ำ ชุบหลอดอีกแล้ว ดูตาชุบหลอด
อืม
โอ๊ย โอ๊ยหูพัก สองนิ้ว สองนิ้วสองนิ้ว สองนิ้วป้าหมี สองนิ้ว ป้าหมีสองนิ้วนะคะป้าสองนิ้วกันพร้อมกันหนึ่งสองสาม เย้ โอ้ยฟังหน้าหนูว่าตา แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมากิน ไอติมกัน ไอติมของโปรดหนูมาตาเลย กันนะ เดี๋ยวเราไปวิ่งเล่นกันเลย นี่นะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยไม่พูดมากแล้วไป
Come on.
คุณผู้ชมคะ คลิปนี้หนูมันตาไม่ได้มาลาคุณผู้ชมด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ออกจากมีนาคาเฟ่แล้วหนูมันตาก็เท้าพลิกค่ะ เป็นแผล ขึ้นรถร้องไห้หลับไปเลยค่ะ เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอน ปิดจบนะคะ ยังไง คุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมนะคะ กดติดตาม กดถูกใจแล้วกดแชร์คลิปให้หนูมันตาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูมันตา ไว้ เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ